กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคุยสบาย Mid Week นะครับปรึกษาออนไลน์กับหมออาร์มตัวเป็นๆแบบ real ๆนะครับอ่าน้องสมายอยู่นะคะโอเคสมายอยากได้แบบน้องมดใช่ไหมน้องมดสาวใต้เนี่ยเห็นไหมแบตเตอรี่ต่ำแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่รัก สิ่งที่อาจจะแก้ไขได้ไม่ทั้งหมดนะครับนะครับคือความเจอของปากข้างบนเนี้ย ความเจออาจจะไม่หายเนาะต้องบอกก่อนความเจอมันเป็นแค่ผลพลอยได้จากการตัดแต่งเนื้อปากให้มันน้อยลงให้มันเจอน้อยลงแต่ความจริงแล้วอาจจะไม่หายทั้งหมดนะฮะแต่สิ่งที่ผมช่วยได้นะครับคือทำให้ปากน้องสมายเนี่ยเป็นทรงขึ้นน้องมีเนื้อตรงนี้เกินเนื้อตรงนี้เกินอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องทำการเขาเรียกว่า balance เนื้อปากให้เดานะเวลาหนูยิ้มอะ สมายเวลายิ้มปากสมายปิ้นมาปากสมายปิ้นออกมาข้างนอกปะ ใช่เห็นไหมถูกด้วยนี่หมอดูหรือเปล่าเนี่ย ไม่ธรรมดาจริงเลย เพราะฉะนั้นพอปัญหาของน้องมีปากที่มันยิ้มแล้วปลิ้นแบบนี้น้องเลยไม่มั่นใจพอตอนยิ้มน้องไม่มั่นใจผมคิดว่าแค่หมอเก็บเนื้อปากนะให้มันดูเป็นทรงขึ้นนะแล้วมีกระจับเบาๆบอกว่าน้อง happy แล้วแล้วก็น้องมีร่องตรงกลางตรงกลางปากมันก็เก็บร่องให้มันหายไปหน่อยด้วยช่วยด้วยช่วยได้ สังเกตเห็นไหมหมอตัดไม่เท่ากัน ทำไมหมอตัดไม่เท่ากันเพราะปากหนาไม่เท่ากัน ใช่หมอตัดไม่เท่ากัน ข้างเนี้ย ตัดน้อยกว่า เห็นไหมแต่พอตัดออกมาแล้วเป็นไงปากดูเท่ากันไหมปากดูเท่ากันปากไม่เท่ากันด้วยข้างขวาเนี่ยน่าจะเคยไปล้มมาปะไปล้มที่ไหนมาปะเนี่ยที่หลังนะ ตอนเด็กเคยล้มโอ้โหรู้อีกเห็นไหมเอาละขนลุกเลยอะเวลายิ้มปากจะไม่ปลิ้นแล้วนะครับอันที่สองคือเวลาปิดปากเนี่ยน้องจะดูละมุนขึ้นเพราะว่ามุมปากข้างนอกของน้องนะครับตรงนี้มันยกหน่อยๆอันนี้มันยกหน่อยๆมุมปากน้องสวยนะนะเดาซะถูกหมดเลยใช่ไหมใช่คือคือหนูทำแค่นี้พอแล้วนะฮะแค่นี้พอทำปากกระจับบนยกมุมลิปกราฟเนี่ยถ้าต้องถ้าต้องการกระจับชัดก็ทำไปถ้าไม่ได้ต้องการกระจับซีเรียสชัดมากก็ไม่ต้องทำก็แล้วแต่โอเคเคลียร์นะครับผ่านนะ เรามาดูปากของน้องจีก่อนนะครับเนาะ น้องเป็นคนปากแห้ง เห็นไหมเนี่ยเห็นรอยแตกไหมรอยแตกของปากไหมเนี่ยตรงนี้เป็นรอยแตกรอยแตกรอยแตก น่าจะใช้ลิปมันบ่อยน่าจะใช้ลิปกลอสบ่อยหรือบางทีเนี่ยเด็กๆนะชอบไปดึงปาก ดึงดึงเล่นเนี่ยดึงเล่นนึกออกไหมดึงเล่นใช่ไหมถูกไหม เนี่ยเห็นไหมถูกด้วยใช่ไหมนี่ใช่ค่ะ เหมือนหมอดูเลยเนาะหนึ่งคือหนูน่าจะอยากให้ร่องหายสองคือหนูอยากให้มันดูเป็นทรงขึ้นดูละมุนขึ้นคล้ายๆรูปนี้ถูกไหมถามว่าทำได้ไหมเคสหนูเนี่ยถือว่าสามารถน่าจะทำใกล้เคียงได้เลยนะครับเพราะว่าโดยรวมเนี่ยข้อดีของหนูเลยนะที่หมอชมเลยนะข้อดีของหนูมากๆเลยนะมุมปากหนูครับ มุมปากด้านนอกหนูยก หน้าหนูอะดุเพราะปากหนูอะหนาเกินแค่นั้นเองพอลดความหนาลงปรับทรงให้ดีขึ้นได้เนี่ยหายดุทันทีหมออาร์มจะสามารถทำให้น้องจีเนี่ยหายหน้าดุได้ไหมเนื้อสีดำๆคือเนื้อที่หมออาร์มตัดออกไปนะครับเราก็จะตัดออกไปประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับนะ เป็นยังไงบ้างจ๊ะน้องจี หวานขึ้นไหมคะ หายดุหรือยังคะ โอเค เคลียร์ เคลียร์นะคะ เคลียร์นะครับของน้องจีนะ ขอบคุณมากเลย ที่เคสบิวตี้นะครับ เคสเนี้ย เคสน้องบิวตี้เนี่ยปากเกือบสวยครับ แต่ว่าติดตรงที่ว่าเนื้อปากตรงกลางเป็นไง เป็นร่องหมอก็ออกแบบปากน้องบิวตี้ให้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ร่องตรงนี้มันดู มันดูไม่เห็นนะฮะอ่ะฮะ แล้วก็หายไปนะครับ เก็บทรงครับ เก็บทรง คือเก็บทรง งานของหมอไม่มีไม่มีอะไรมากครับ แค่ทำให้ทรงปากของน้องดูละมุนขึ้นดูหวานขึ้น ทรงปากดู soft ลงหน้าดูหวานขึ้นสวย โอเคสวยนะ เคลียร์นะคะ นะ ตามนี้เนาะ นี่คือรูปปากของหนูเล็กนะครับนะ แล้วก็นี่คือทรงปากที่หนูหนูเล็กอยากได้นะครับนะ หนูเล็กอยากได้กระจับที่แบบมุมยกเยอะๆเนาะ มีกระจับแล้วมีความละมุนใช่ไหมถูกไหมโอเค น่าจะพอรู้ว่าตัวเองเป็นคนปากค่อนข้างคว่ำมากๆนะครับนะฮะวิธีดูดูว่าปากคว่ำดูยังไงอย่างแรกคือดูตรงมุมนะฮะดูตรงมุมนะครับ ถามว่าเคสน้องหนูเล็กดูดีขึ้นได้ไหมดูดีขึ้นได้ครับนะครับเดี๋ยวหมอออกแบบให้ดูนะหนูเล็กดูออกไหมครับนะหนูเล็กก็จะได้ปากที่บางลงแหละ ดูมีความละมุนขึ้นแต่ว่ามุมปากครับจะอาจจะไม่ได้ถูกยกยิ้มขึ้นขนาดนี้นะ ต้องบอกก่อนนะ การที่มุมปากเนี่ยจะยกยิ้มได้ขนาดนี้ได้เท่านี้ต้องเป็นการยกมุมปากแผลด้านนอกเท่านั้นเนาะไม่ใช่การยกมุมปากแผลด้านในนะคะ เพราะฉะนั้นเคสของหนูเล็กเนี่ยเต็มที่จริงๆเนี่ยก็คือจะได้ทรงออกมาประมาณนี้นะครับ ก็คือมีความละมุนขึ้นเบาๆ มีหน้าที่ซอฟต์ลง โอเค สำหรับน้องสินีรัตน์เนี่ยนอกจากเรื่องปากแล้วเนี่ยมีเรื่องอื่นอีกไหมที่ทำให้หน้าของน้องอ่ะดูเศร้า แล้วก็หน้าของน้องอ่ะดูไม่สดชื่น หน้าของเราเนี่ยมันดูเศร้าเนี่ยคือตาครับสังเกตเห็นไหมตาน้องเนี่ยหนึ่งคือไม่มีชั้นตานะฮะชั้นตาหายไปนะครับชั้นตาเนี่ยไม่มีเห็นไหมอันที่สองคือหน้าของน้องเนี่ยค่อนข้างกว้างครับแต่ว่าตาของน้องเนี่ยขนาดตาของน้องเนี่ยค่อนข้างเล็กครับถ้าเราแก้ไขให้น้องอ่ะมีชั้นตาที่ชัดเจนขึ้นนะครับ นะแล้วก็ร่วมกับการเปิดหัวตานะ ทำชั้นตาให้ดูชัดเจนขึ้นเห็นไหม อ่าโอเค รวมกับรวมกับทำตาสองชั้นเพราะทำตาสองชั้นเนี่ยตามันจะดูเหมือนเหมือนดูตรงเนี่ยดูโตขึ้นเห็นไหมพอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยหน้าน้องเนี่ยดูมีความหวานมากขึ้นถูกไหมตาเนี่ยดูมีความหวานมากขึ้นทีนี้เรามาดูปากดีกว่าอ่ะถ้าปากของน้องมีปัญหาแบบนี้เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยเราจะแก้ไขยังไงนะครับอย่างแรกคือมันเกือบจะเป็นทรงนะฮะมันมีกระจับเบาๆคาดว่าน้องน่าจะต้องการกระจับให้ให้ดูมีความชัดเจนมากขึ้นแต่ไม่ต้องการปากที่บางลงเกินไปถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นในงานของหมอนะครับรูปทรงที่น้องอยากได้เนี่ยคือน้องอยากได้กระจับที่มันชัดขึ้นแต่ยังคงความอิ่มของกระจับอยู่ นะฮะ ผมก็จะออกแบบทรงประมาณนี้เลยนะครับคือเก็บเนื้อข้างๆเนี่ยหลักๆเลยนะครับแล้วก็เพิ่มความละมุนของหน้าให้ สีดำๆนะครับที่หมอระบายออกนะครับคือเนื้อที่หมอตัดทิ้งไปนะครับนะ อ่าโอเค เรียบร้อยนะครับเราออกแบบมาแล้วนะครับดูผมเก็บมุมด้านในให้ดูละมุนขึ้นสองฝั่งเห็นไหมจะทำให้หน้าของน้องเนี่ยโดยองค์รวมแล้วเนี่ยดูมีความหวานมากขึ้นเห็นไหมหน้าเปลี่ยนไหมใช้ได้ไหมครับใช้ได้ไหมคะสิริรัตน์แบบนี้แบบนี้ตอบโจทย์ไหมคะจากที่หนูได้จองเข้ามาแล้วตอบโจทย์ไหม สวยค่ะโอเคผ่านใช่ไหมครับใช่ไหมโอเคเยี่ยมสำหรับวันนี้หมออาร์มก็ขอลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับนอนหลับฝันดีนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย